กดกลับเลยกดกลับเลย อีกอีกอีก อีก ไปไป มัน control มัน ไอตัวฝั่งนู้นอ่ะ คือมันสะกิดนิดเดียวมันก็ลงเลยอ่ะ มันก็เลยขับยากนิดหนึ่งขนาดผมยังขับยากเลย หมุนตัวเลยหมุนตัวเลยหมุนตัวเลย หมุนเลยแรงๆ หมุนอีก ไป มันก็ตีเสมอนะครับ ตีเสมอมาก หมุนเลยถอยถอย ถอย เออถอยว่ะ ถอยอีกอีกถอยเลยถอยยาวเลย พอ ไปค่อยๆวางลงค่อยๆวางลงวางลงอีกวางลงวางฝั่งนู้นลงวางฝั่งนู้นลงกดลง ลงอีก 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 ลงอีกนิดนึง ลงอีก ลงลง กดลงอีก อีก อีก พอลงลงไป ยิ้มด้วย ซ้ายไปยก ไปจอดอยู่นู่นไปจอด control control ตัวฝั่งนี้มันเร็วไง อ๋อ เออ <laughs> ยกหางขึ้น ยกขึ้น ตบคันเร่ง ตบตบตบไปหน้า อีก หูมันเร็วเกิน เนี่ย
ได้แล้วต่อ
มันไม่เหมือนรถไถอ่ะ คือ ถ้ามือใครอ่อนๆนะ
รถไฟ
อีก อีก ตบอีก แรงมีแค่นั้นบ่ อีก อีก
ไปหลวมเลยโยกอ่ะ
อยากเลือดเยียวอีก
ดีใจด้วย
ดู ดูไหนคนไหนวิ่ง
ชาย น้าชายรุ่นนี้น้าชายบอกไอ้ที่หายเมาหายเมามาหายเมาเลยว่ะพอเห็นมันหันหน้ามาทะลวงวิ่ง
โอ้ ขนาดผมยังขับไม่ได้เลย control ไว้อะ
ครับมันเบา ถ้าถ้ามันไม่มีดินมีอะไรเวลายกมันก็ไหวอันนี้ขี้ดินมันเข้าไปอยู่
อ๋อ
มันก็ขึ้นไหวลงไหวเนี่ย
ก็ปั่นดินก็มีแต่ขี้ดินเลยครับ เต็มเลย
ไปจุกไปนั้นจะได้วัน มืดค่ำอีก
นี่ก็ สวยไม่สวยก็ต้องอยู่ที่น้องนุ่นนะนานี้
เดี๋ยวรถไถเดี๋ยวเอาต้นกล้วยมาลาก
เดี๋ยวเอาต้นกล้วยมาลาก
อืม
อันนี้แปลงสาธิต
อืม
ฮะ
สวิงโชว์สิ ไปลงไปไป พี่ท็อป ไอ้ตรงนี้ไม่งอกในหลุมนี่
ไม่ต้อง ไม่ได้เดียว
ไอ้เงินไอ้เงินโกยลงนี่ไอ้เงินมือนี่
พี่เด็กพี่โจ้
Control มันไวนะ มันไม่เหมือนรถเกี่ยวอะ
เบา
มันเบาอ่ะ มันต้อง control ช้าๆเหมือนรถไถรถไถยกแล้วไม่อยากจะยกเลย
ดูตาหนัง
เป็นยังไง
เอวมองเลยลองจูนไปหาแกดู
ฮะ
แกมันมองแกมองมาทางนี้หรือว่าแก
โอ้เดี๋ยวจะซูมให้
มันเป็นหาอะไรกันนั่งเต็มเลยนางครับ สีดิ่งเต็ม
เอาแกยืนเข้าเอวอยู่เลยนะนะ ฮะ
สงสัยอะไร
ไอ้รถมันก็รถแปลกๆ
นี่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 ชัดเจนเลยเนี่ย นี่นี่นี่
ดูดูดูพวกนี้จะทำนี่
เนี่ยแกยืนเข้าเอวอยู่เลยเนี่ยค้ำเอวอยู่เลยเนี่ย
จะเหลือนี่สนใจไหน
หันมานี่แหละกำลังปั้นยาเส้นอยู่ แกกำลังปั้นยาเส้นอยู่นั่นนั่นนั่นเอาไปเช็คแล้วนะเอากระดาษออกมาแล้วนะ เป็นยังไง
ขับยากกว่ารถเกี่ยวอีกอย่าหาทำเลย
ยกยกว่ารถเกี่ยวจะทำ
รถเกี่ยว control แค่แยกนิดเดียวเองอันนี้ตุ
อันนี้ยังไงเอา control ยังไง
รถเกี่ยวแค่แยกไปอีกนิด อันรถปั่นตีดิน
ดูนะครับคนอยู่ข้างๆดู
อะไรท่าน
ดูผม ดูผมแต่ละคน
อะไรท่านเดียว
เขาคลุมหัวกันหมดอันนี้ไม่คลุมดูผมงง
อะไรท่านเดียว
ไปแล้วครับวันนี้มารอรถเกี่ยววันไหนจะเกี่ยวข้าวเจ้าของ
วันอาทิตย์ค่ะ
วันเสาร์ไปไหน
วันเสาร์วันเสาร์ไปเที่ยว
เที่ยวไหน
ไม่มันเสาร์ไม่นั่นเผือกเขามันยังไม่สุกดีเลยเอาให้เผือกมัน
เที่ยวแถว เที่ยวแถวละหันทรายพี่
อ๋อวันเสาร์ไปเที่ยว
ใช่วันที่ไปเที่ยวคาเฟ่ก็น้องก่อน
คาเฟ่เขาปิด
จริงจัง
อ้าว
ที่เปิดใหม่อ่ะมันเปิดอยู่ดี
เซเว่นเขายังปิดยิบไอ้ กี่วะ สี่ทุ่มเออเอ็งจะไปเที่ยวคาเฟ่อยู่ไหน
คาเฟ่คาเฟ่คือร้านนม ร้านนมไม่ใช่ร้านเหล้า
พี่สี่ทุ่มแต่ว่าเซเว่นยี่สิบเอ่อียี่สิบชั่วโมง
โลกจะเป็นคนด
ครับยี่สิบชั่วโมง
เป็นไง
ตื่นเต้นตื่นเต้นขับรถตีดิน
ยากไหม
ยากพี่มันก็ไม่ขับง่ายมันขับ ขับยากกว่ารถเกี่ยวอีกรถเกี่ยวนิดเดียวเอง
รถไถล่ะ
รถไถโอ้รถไถสบายเลยไงถ้าเกิดเทียบกันนี่
ใช่ไหม
ใช่
รถเกี่ยวนี่สบายเลย control แค่
นิดเดียว
นิดเดียว บิด บิดนิดเดียว
แม่แค่นี้แต่นี่แจ็คอะไรหรอก
ไอ้นี่ประมาณเกือบศอกหนึ่งอะเลี้ยวอะ
มันต้องจับต่ำๆจริงๆเลี้ยวแคบ
เออ ต้องจับต่ำๆ ก็ดูเขาชินแล้วเนาะ
มันเป็นรถตีรุ่นเก่าด้วยน้อง
แต่ถ้ารถตีรุ่นใหม่อ่ะ
นะ
ฮะ
นี่
ครับ
ล่าสุด
ครับเนี่ยล่าสุดเลยนี่ สุดกว่านี้นี่
ล่าสุดบ้านเราใช่ไหม
สุดยังไง
สุดกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วครับ
นับมาจากข้างหน้านะ
ข้างหน้าหรือข้างหลัง
จากหน้า
นับถอยหลังเรื่อยอ่ะ มาใหญ่ทำไมวะ
อันนี้เก็บงานแล้วบ่
ไอ้นะครับ ที่ฉันยังไงเว็บเป็นแบบไปถึงให้เลย มันก็ต้องมาแต่งให้เสร็จ จะได้เรื่องนี้
ไปแล้ว
เดียว แต่ เอ็นมันจะเร็วแบบ
อ๋อรถนี้มันไม่มีคลัตช์เนาะ ถ้าบางรุ่นมันมีคลัตช์ไง คลัตช์เพื่อจะเหยียบเครื่องให้มันหยุดแล้วก็ใส่เกียร์ไง
ไอที่ช่างเหี่ยวไปรีวิวอยู่นั่นมี
มี
ครับไอพีสิบเอ็ด
เออ
คันนั้นน่ะ
ไอ้คันนั้นน่ะมี โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ